สวัสดี FC กัปตันแป๊ะครับกลับมาพบเจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้วันศุกร์มาพร้อมกับสโลแกนเดิมของกัปตันครับจัดให้แบบจุกๆเมื่อคืนอาจจะไม่มาตามนัดต้องกราบขออภัย FC ของกัปตันไว้ด้วยวันนี้จัดให้หน่อยแบบหนักๆนะครับวันนี้วันศุกร์ทั้งทีละนะครับโปรแกรมฟุตบอลยังถือว่ายังคงเต็มไปด้วยความน่าสนใจนะครับวันนี้บุนเดสกาคู่บิ๊กแมตช์อย่างทางด้านบาเยิร์นมิวนิกเจอกับทางด้านอาร์เบไลซิกน่าสนใจครับคู่นี้นะครับเกาโชซิเรียเวโรนาเจอเอซิมิลานนะครับรวมไปถึงวันนี้นะครับมีลาลิก้าสเปนด้วยนะครับถือว่าน่าสนใจนะครับวันนี้ฮิโรนาเจอกับทางด้านเรอัลบายาโดลิดนะครับรวมไปถึงฟุตบอลลีกรองฟุตบอลนอกกระแสที่น่าสนใจและวันนี้กัปตันคัดมาให้นี่คือ2ทีมที่น่าโคตรเชียร์ที่สุดในค่ำคืนนี้กับวันศุกร์วันนี้ครับฝากด้วยครับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องกัปตันแป๊ะนะครับกดติดตามไปเลยนะครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับแนวทางฟุตบอลมันจะเด้งเตือนนะครับเมื่อใดที่กัปตันลงคลิปบทวิเคราะห์ไว้ให้นะครับเอาละวันนี้ไปลุยครับนี่คือ2ทีมที่ตังคัดมาให้แล้วตัวแรกไปในศึกฟุตบอลบุนเดสกาเยอรมันเป็นคู่บิ๊กแมตช์ที่สนามอาริอัสอารีนา 2:30 ตามเวลาในประเทศไทยวันนี้บาเยิร์นนะครับต้องบอกว่าผลงานนัดล่าสุดแพ้มานะครับแพ้มานะส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านอาร์เบไลซิกเอาชนะทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตมาได้คู่นี้เจอกันทีไรสนุกอย่างแน่นอนนะครับและเจอกันที่สนามแห่งนี้นะครับย้อนกลับไปในเดือนกุมภาพันธ์เป็นทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่เฉือนเอาชนะอาร์เบไลซิกไปได้ 2-1 วันนี้ แม้ว่าจะได้เปรียบที่เล่นในบ้านอ่ะผมยกให้เลยได้เปรียบในบ้านกับฟอร์มการเล่นนะครับแต่อย่าลืมนะบาเยิร์นแพ้มาในเกมล่าสุดแล้ววันนี้เปิดมาต่อค่อนข้างที่จะแพงในการเจอทางด้านอาร์เบไลซิกนี่มันจะหลอกเราหรือเปล่าแต่ผมมองว่าถ้าเปิดมาแบบนี้ต่อแพงไปครับ ต่อแพงนะครับวันนี้ผมขอเชียร์ทางด้านอาร์เบไลซิกนะครับถ้าต่อมาลูกครึ่งลูกครึ่งควบ2เนี่ย หรือมันจะหลอกเราแต่ผมบอกเลยว่าอาร์เบไลซิกไม่แพ้ถ้าแพ้ผมไม่แพ้แค่ลูกเดียววันนี้เน้นหนักไปที่ท่านรองอย่างทางด้านอาร์เบไลซิกครับตัวที่2ครับไปที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ1คู่วันนี้ลูตันทาวน์เปิดสนามเดนเวิร์ดโรดนะครับเจอกับทางด้านดาร์บี้เคาน์ตี้ ผลงานนะครับดาลูตันทาวน์เองนัดล่าสุดแพ้แบล็กเบิร์นมาส่วนทางฝั่งดาร์บี้ดูดีขึ้นมานะครับหลังจากที่เสมอเบอร์ลี่และก็สมานัดล่าสุดชนะทางด้านปอร์ตสมัตมานะครับวันนี้เปิดมาให้ทางด้านลูตันทาวน์มาต่อนิดหน่อยครับปอปาสถิติในการเจอกันต้องย้อนกลับไปปี 2022 เกมนั้นเป็นทางด้านลูตันเอาชนะทางด้านดาร์บี้มาได้ 1-0 วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งคำลบที่ทางด้านลูตันทาวน์จะปิดจ็อบเอาชนะทางด้านดาร์บี้เคาน์ตี้นี่คือฟุตบอลนอกกระแสตัวทำเงิน ฝากไว้ด้วยครับและนี่คือ2ตัวครับท่านรองวันนี้มองไปที่ด้านอาร์เบไลซิกแพ้ก็แพ้ไม่ขาดตัวที่2ครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านลูตันทาวน์การันตี3แต้มขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของพวกเราเฮงๆปังๆทุกท่านครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ